2 วิธีการลบประวัติการค้นหาในแอป Google มีวิธีการลบยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ 2 วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo วิธีการที่ 1 นะคะ ให้แตะไปที่แอป Google นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เขามายังหน้านี้นะคะ ให้ไปที่รูปโปรไฟล์มุมบนแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าประวัติการค้นหานะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าลบตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ แตะไปที่ลบตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะ เมื่อขึ้นแสดงแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราแตะถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าลบนะคะ แตะรับทราบค่ะ วิธีการที่2นะคะ ให้เราแตะไปที่ Google Chrome นะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่จุด3จุดมุมบนนะคะ แตะไปที่ประวัติการเข้าชมนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ไปที่ลบข้อมูลการท่องเว็บแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้มาเลือกตรงนี้ก่อนนะคะ แตะไปที่คำว่าตั้งแต่ต้นนะคะ แตะเลือกไปที่ตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะหัวข้อต่างๆนะคะ ให้เราติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกต้องหมดนะคะ ยกเว้นรหัสผ่านที่บันทึกไว้นะคะ ไม่ต้องทำการติ๊กเครื่องหมายถูกต้องนะคะ เมื่อไหร่ที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกต้องไปนะคะ รหัสผ่านต่างๆ ที่เราให้ระบบบันทึกไว้ให้ก็จะหายออกไปนะคะ ข้อนี้ยกเว้นไว้นะคะ แตะไปที่ลบข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่คำว่าลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ